ผู้ชมครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคนร้ายฉายเดี่ยวควงมีดสปาต้า คาดว่าคืนเดียวจี้เซเว่นอีเลฟเว่นไปสี่สาขาในช่วงเคอร์ฟิว ตำรวจโรงพักทุ่งสองห้องรับแจ้งเหตุคนร้ายชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น สาขาปั๊มปตท กองร้อยลาดตระเวนระยะไกลซึ่งอยู่ตรงข้ามศาลรัฐธรรมนูญตรงแจ้งวัฒนะ ไปตรวจสอบร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันที่ว่านี้ในร้านเปิดปิดไฟ พนักงานกำลังจัดเก็บสินค้า พนักงานชื่อวราพรนุชพงศ์อายุ ยี่สิบสาม ปีกำลังตื่นตระหนกแล้วก็บอกว่า ก่อนเกิดเหตุตนกับพนักงานกำลังเตรียมสินค้าเพื่อจะเตรียมเปิดตอนตีห้า ขอแพ้เพื่อจะเตรียมเปิดตอนตีสี่หลังจากเคอร์ฟิวเปิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีชายหนึ่งคนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสวมหมวกกันน็อกเต็มใบแต่เปิดกระจกหน้าใส่แว่นตาดำใส่แจ็คเก็ตดำเดินมาเคาะประตูร้านพยายามจะอ้อนวอนขอซื้อน้ำเพราะมันยังไม่เปิดนะฮะ เธอสงสารเลยเปิดให้เข้ามาแล้วคนร้ายทำทีไปหยิบเครื่องดื่มชูกำลังมาวางที่เคาน์เตอร์ แล้วจู่ๆก็ชักมีดสปาต้ายาวประมาณห้าสิบเซนขู่แล้วก็บอกว่าพี่ผมมาปล้นอย่าขัดขืนรีบเอาเงินออกมา
อืม ค่ะ
ด้วยความตกใจเธอก็เอาเงินในลิ้นชักส่งให้ หนึ่งพันสองร้อย บาทก่อนที่คนร้ายจะเดินออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟีโน่สีเลือดหมูไม่ติดป้ายทะเบียนหลบหนีไป ใช้เวลาแค่สองนาทีจากภาพวงจรปิดเนี่ยนะครับ ดูภาพนี้ไปแล้วก็ไล่รายละเอียดกันต่อว่าเวลาใกล้เคียงกันเนี่ยตำรวจก็ยังบอกเลยนะครับว่าคนร้ายลักษณะเดียวกัน ก่อเหตุชิงทรัพย์ชิงทรัพย์ร้านเซเว่น สาขาแจ้งวัฒนะสิบห้าซึ่งห่างออกไปห้าร้อยเมตร จากจุดเกิดเหตุรายแรก ได้เงินสดไปอีกแปดร้อยก่อนจะหลบหนี ตำรวจสันนิษฐานว่าคงเตรียมตัวเลือกใช้เวลาช่วงเจ้าหน้าที่ทหารผลัดเปลี่ยน ประกอบเป็นช่วงเวลาประกาศเคอร์ฟิวจะไม่มีลูกค้าอยู่ในร้านทำให้สะดวกกับการก่อเหตุ นี่สองร้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในเวลาต่อมาตำรวจได้รับการประสานนะครับจากทุ่งสองห้องไปที่ดอนเมืองสน.ดอนเมืองซึ่งเป็นพื้นที่ติดกันมีคนร้ายชิงทรัพย์ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาโกสุมสามัคคีใกล้กับสำนักงานเขตดอนเมือง รูปพรรณสันฐานของคนร้ายก็ใกล้เคียงกับคนร้ายรายที่บอกไป
ที่นี่ได้เงินสดไป สองพัน นะคะ
อีก สองพัน
ใช่ค่ะ
และร้านที่สี่
ร้านที่สี่ก็มีรายงานจากพนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่ามีคนร้ายพยายามเข้าไปก่อเหตุชิงทรัพย์นี่นะคะที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาเมืองทองธานีแต่ไม่ได้ทรัพย์สินไปนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจากโซเชียลเน็ตเวิร์กของกลุ่มพนักงานที่ส่งต่อกันนะคะ
ครับ นั่นแหละฮะ
โอ้
นี่คืนเดียวคาดว่าจะเป็นรายเดียวกัน แม่
ไม่รู้พูดจริงไหมนะคะพี่พี่ผมมาปล้น
นั่นน่ะสิฮะ
ค่ะ
อ่ะเราเริ่มต้นเรื่องล่าสุดอย่างนี้ก่อนนะครับทุกผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ช่วงที่ผ่านมาสดๆร้อนๆ